ตรงนี้ของเรายังยังไม่ถึงกระบวนการนั้นนะครับ
นะฮะ โดยปกตินี่ระยะปลูกที่แนะนำอยู่ตลอดก็คือ
ของเรายังแค่แค่แบบพื้น
ห้าสิบคูณห้าสิบ
ห้าสิบคูณห้าสิบ
ฐานนะครับก็คือ
ไร่หนึ่งก็
ระยะการปลูกห่างใช่ไหม
ครับผมแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็ลงใช้ใช้ทีมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
แต่หน้าหน้าฝนปรับ ตอนนี้ผมใช้ระยะ ปลูกเจ็ดสิบคูณห้าสิบกับระยะระหว่างแถวนี่
ไปสู่ต้นน้ำครับก็คือไปสู่ลงแปลงเกษตรกร
ห่างขึ้นเป็นเจ็ดสิบเซนแล้วก็ระหว่างต้นก็ห้า
ตรงนี้ครับ
ห้าสิบเซนไร่หนึ่งก็ตกประมาณสี่พัน สี่พันสองสี่พันสามเนี่ย อันนี้อันนี้อายุต้นกล้าก็ประมาณเดือนหนึ่งซึ่งซึ่งจะโตไปแล้วเนี่ย
อืม อ๋อนี่นี่นี่คือเดือนหนึ่ง
ครับหลังหลังจากเพาะนะฮะหลังจากเพาะเมล็ดแล้วไอ้ปุ๋ยที่เราปุ๋ยปุ๋ยที่เราใช้รองพื้นคือเป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดอัดอัดเม็ดนะฮะ
อ๋อ นี่เดือนหนึ่งนี่ อ๋อเป็น
จาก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 ขี้ไก่ฮะจากขี้ไก่แล้วก็ส่วนผสมเขาจะมีปุ๋ยปุ๋ยปลาฮะฉีดพ่นแล้วก็มี ผสมไตรโคเดอร์มาด้วย
อ่า
อ่าก็จะมีสามอย่างก็คือที่นี่เราเน้นเรื่องการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับเคมีนะฮะจะจะไม่ได้ใช้พวนจะไม่ใช้เพียวๆทางใดทางหนึ่งนะฮะ แต่เรื่องสารเคมีเรื่องยาเคมีเราพืชตัวนี้ไม่ไม่ได้ใช้ รับประกันเรื่องความปลอดภัยนะฮะ
ครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าโดยตัวของเขาเองเนี่ยโรคแมลงก็ไม่ค่อยมีปัญหายิ่งยิ่งแมลงไม่ไม่ต้องใช้เลย นะครับ อย่างพวก
ครับ
ทุกต้นพันธุ์ทุกอะไรเราก็ใช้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 สาร
ครับ ครับ
ใช้ยากันลาในช่วงในช่วงแรกๆก็ประมาณสัก
ครับ
ชุบลงไปก็ประมาณสักสิบห้านาทีเราขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็ยี่สิบวันถึงยี่สิบห้าวันแล้วก็ปลูกแล้วทีนี้
ครับ ครับ ก็คืออันนี้ของเราก็เริ่มเริ่มเริ่มเข้าสู่กระบวนการแล้วนะครับเพราะว่า
ในเรื่องของกระบวนการย่อยสลายหรือตกค้าง
อ่าตอนนี้เรากำลังเข้าสู่กระบวนการ
ของเคมีก็คงคงจะปลอดภัยแล้วแหละเพราะว่า
คัดกรองนะครับก็คือลงสู่ต้นน้ำทุก ทุกร้านทุกทุกกลุ่ม
อืม
มันเป็นการระบุเรื่องความปลอดภัยของการใช้เคมีมันมันมีอยู่นะฮะแล้วเราก็ไม่ได้ใช้สารเคมี
เกษตรกรที่ที่จะมาร่วมในตลาดสุขใจครับตอนนี้ ครับผมครับ
ในการดูแลรักษาเลยนอกจากก็ ก็จะใช้ปุ๋ยเคมีร่วมกับอินทรีย์คือเราจะไม่ได้ใช้เราจะไม่ได้ใช้ทางใดทางหนึ่งโดย
ครับผมแต่อันนี้คือเราต้องสกรีนครับสกรีนหมดเลย
อืมครับ
โดยโดยตรงนะฮะ
เพราะว่าเพราะว่าอ่าตลาดตรงนี้มันมันเริ่มเป็นที่รู้จักของของตลาดสุขใจ
แล้วก็คือรับประกันได้ว่า ว่าว่าปลอดภัยนะฮะ ใช้ระดับปลอดภัย
อืม
แล้วครับ
นะ
ก็ก็คืออย่างใบรับรองรับรองในเรื่องของความปลอดภัยก็คือทาง
ถ้าเกิดว่า มีว่าใจ
มหาลัยก็
ห้าสิบกว่าปีห้าสิบกว่าปีแล้ว
เพราะเพราะว่าใช่ฮะเพราะว่านี่เราไปเนี่ยคือมันทำงานวิจัยร่วมกับมหาลัยมหิดลนะฮะมหาลัยมหิดลเนี่ยนำไปวิเคราะห์แล้วก็รับประกันเรื่อง
เกิดสัมภาระนะครับ เลยถ้าเกิดว่ามันมันเสียไป ครับอันนี้ก็ใช้ให้พื้นที่ครับก็ให้เกษตรกรเข้ามาขายเข้ามาอะไรใช่ไหมครับโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
แก่นตะวันเนี่ย ปลอดภัย ในระดับที่
ครับผม
รับประกันเรื่องลดความอ้วน
ก็คือเหมือนกับเอื้อประโยชน์ให้ชุมชน
ในผู้บริโภคอันนี้คณะ
อืมครับ
ไม่ใช่ครับผมเป็นผมก็เป็นพนักงานสวนสัมปานะครับแต่ว่าเขาให้ให้ดูแลเป็นผู้จัดการตลาดสุขใจดูแลเรื่องตลาดครับผมแล้วก็ลงพื้นที่กับเกษตรกร
แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลรับประกันนะก็จะมีรายงาน รับรองอยู่แล้วก็ที่เข้าไปค้นค้นคว้าก็ตาม อินเทอร์เน็ตตามเว็บไซต์ต่างๆมันจะได้ข้อมูลมากมายนะฮะเพราะว่าตอนนี้กระแสการตื่นตัวเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพตัวนี้ผมคิดว่าในช่วง
คือเจ้าของพื้นที่ครับผม
อย่างน้อย สามถึงห้าปีผมว่ากระแสก็ยังก็ยังจะจะ
ในนามครับผมใช้ในนามเพราะว่า
อืม
จะมาแรงอยู่ครับ
ถ้าถ้าบอกตลาดสุขใจ
ประโยชน์ประโยชน์ของแก่นตะวันมีมีมีอะไรบ้างฮะ
จะไม่รู้ ว่าสาม ก็คือมันอยู่ในพื้นที่สาขา
ประโยชน์หลักๆนะฮะ
ฮะ
ริเวอร์ไซด์ครับแต่ว่าเป็น
ที่ที่ที่เราโปรโมทอยู่ตอนนี้แล้วก็เป็นผลงานวิจัยมาจากสหรัฐเขาใช้มาประมาณเกือบจะยี่สิบสามสิบปีละ
ก็คือเจ้าของตลาดก็คือร้านค้าทุกทุกคนเป็นเจ้าของตลาดร่วมกัน ครับผม ครับ
ลดลดน้ำตาลในผู้ป่วย เป็นโรคเบาหวาน
อ๋อคือเบาหวาน
ครับแล้วก็
ครับผม
ลดความดันนะลดไขมันในเส้นเลือดนะครับบำรุงตับ
ครับ
เป็นแล้วก็
ใช่ครับอันนั้นอันนั้นจะอยู่ในในส่วน
เรื่องความอ้วน
อืม
ของ
ลดความอ้วนแล้วก็
จะอยู่ในส่วนของสถานที่ในในสามปาริเวอร์ไซด์แต่ว่า
เป็นยาระบายฮะ
ครับ
ตลาดสุขใจนี้จะเป็น
เป็นยาระบายอ่อนๆ
โครงการ
อืม
ถ้าผู้ที่ทานมากบางที
วิจัยร่วมกับมหาลัยเกษตรกับสถาบันวิชาการด้านสหกรณ์นะครับ
ถ้าถ่ายมากก็ก็ลดลงแค่นั้นเอง
อืม
เพราะว่า
นะ
ซึ่งทางคุณอรุตกรรมการผู้จัดการสามพรานริเวอร์
ปริมาณเขาไม่เขาไม่ใช่ยาค่ะก็คือเราจะ
ครับมัน
ไซด์เขา
ควบคุม
ครับ
ทำโครงการวิจัยร่วมกัน
ก็ดูว่าเราถ้าธาตุอ่อนธาตุแข็ง
ครับ
คือตอนแรกเนี่
แล้วขยับตาม
ครับ
ยเดิม
ธาตุ
ครับ
เออ
เลยเขาส่งเสริมให้เกษตรกรนำ
ใช่อย่างที่คุณหน่อย
ทีนี้เราไปดูว่าอย่างอย่างด้านหลังนะฮะเป็น
เขาลด
ค่ะ
เป็นต้นใหญ่แล้วออกดอก
เขา
อันนี้เป็นต้น
แล้วอันนี้ต้องกี่เดือนนะฮะ
คนที่เขาออกมาเขาจะขายที่ไหนก็เลยเป็นที่ตลาดสุขใจเกิดขึ้นมา
ต้นนี้ถ้านับตามอายุนะครับตอนนี้ ประมาณประมาณร้อยวัน
ร้อยวันก็คือสามเดือน
ครับ
สามเดือนนะสามเดือนก็คือเก็บได้ยังฮะ
ยังยังไม่เก็บพันนี้พันนี้ก็ประมาณประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบวันนะฮะพันนี้
ยังไม่เก็บ พันนี้นะฮะ
ครับแล้วเป็นเป็นฤดูเป็นฤดูฝนด้วยก็การเจริญเติบโตค่อนข้างจะต่อเนื่องครับค่อนข้างจะต่อเนื่อง
อื ม
นะครับ ดอกเขาจะออก
ทำไมดอกมันออกเป็นเหมือนดอกดาวเรืองดอกทานตะวัน
เป็นพืชตระกูลเดียวกัน
ตุ๊กเดียวกัน
ครับ
อืม
แก่นตะวันเป็นพืชตระกูลเดียวกับทานตะวันแต่ว่าทานตะวันจะไม่มีหัวใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็ลักษณะของดอกคล้ายๆบัวตองชื่อที่ชื่อที่เรียกเคยเคยใช้ชื่อว่าแห้วบัวตอง
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่ารสชาติของหัวจะคล้ายๆแห้ว
ครับ
แต่ทีนี้ก็
ผมครับ
มามาสรุปได้ที่แก่นแก่นตะวันเพราะว่ามีดอกคล้ายดอก
โจ๊กครับโจ๊กครับ โจ๊กครับผม
อื
ทานตะวันแล้วก็คำว่าแก่นเนี่ยทางภาษาอีสานนะคือมัน
ม
ถามหาผู้จัดการตลาดได้
มันแข็งแรงแข็งแรงฮะ
แข็งแรง
อยู่ครับ
ก็เลย
อ่า
อยู่เสาร์อาทิตย์
ว่าแก่น ทางที่อันนี้ต้องให้เครดิตท่านอาจารย์
เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ครับครับตามพี่สมาก็รู้ครับ
ดรสนั่นจอกลอยฮะที่มหาลัยขอนแก่น
ได้ได้
อ่าครับ
ท่านท่านเป็นผู้ใช้ใช้ชื่อนี้
ครับยินดีครับ
อ่าครับ
ขึ้นมา
คือมันแข็งแรงนี่มันไม่ใช่เพราะว่า
นี่ ครับ
ฮะ
ต้นมันแข็งแรงแต่ว่ามันทนโรค
ครับ
จน
แล้วก็
ครับมาแรง
ครับ
อายุการเก็บงานอายุอายุการเก็บได้นานไหมฮะ
ภาวะ
เก็บ
พืชพืชตัวนี้คือจุดอ่อนก็คือเวลาเราเก็บขึ้นมาเราต้องรีบเข้าห้องเย็น
เก็บ
ครับ
แช่เย็น
ถ้าเย็นไว้เลย
ครับ หรือไม่ก็ ถ้าถ้าอุณหภูมิปกติก็อย่าให้โดนแดดมากนะครับพอเก็บเลยต้อง
อื ม
รีบใส่ถุงปุ๋ยหรือเอาอะไรมาคลุมถ้าโดนแดดโดยตรงเนี่ย หัวจะเหี่ยวทันทีน้ำหนักจะลด
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ตรงนี้ถ้าสามารถเก็บไว้ในตู้ในห้องเย็นที่อุณหภูมิประมาณห้าองศาได้ประมาณสัก
สามพรานริเวอร์ไซด์เนี่ยอยากจะช่วยกลุ่มเกษตรกรมากกว่า
สองสามเดือนนะครับ
เอ่ออย่างหัวแก่นตะวันเนี่ยนะลึกไหมเปิดเปิดแกะเออเปิดค้นดูไอ้เขียนดูเลย
เรื่องปุ๋ยเคมียา
ได้ฮะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง
ทางกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะลองขุด
อันนี้เราเปิดตลาด
อ่า
ให้ดู
ตัดวงจรพ่อค้ากลางออกไป คือให้เกษตรกรเนี่ย
มี <laughs>
ได้ตรงนะครับ
เอา
มีแต่แล้ว
ครับเอาทางนู้นดีกว่าเอาทางนู้น
นะทางนู้นนะโอเคท่านผู้ชมตามมาเลยครับ
ครับผม
ทางด้านนี้ได้อยู่
ครับ
คือปกติเนี่ยกว่าจะขุดเนี่ยค่ะเราต้องรอดอกโรยแล้วต้นเขาทรุดคือเหมือืนตายหมดเนี่ย
อ ม
ครับครับ
แหละค่ะทรุดลงไปเราถึงจะขุดขึ้นมานั้นคือได้อายุเขาประมาณนั้นแล้วดูแบบโดยตาไม่ได้นับวันอะนะ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าจะนับวันเขาก็จะมี
ครับ
นั่น
ครับ
อ่าท่านผู้ชมครับนี่คือ
นี่ลักษณะนะฮะ
ลักษณะนะครับ
ลักษณะ ทีนี้
เออ
นี่จะ ต้องเวลาเนี่ยก็ต้องตัดต้น นะฮะ
ครับ
นะเราต้องตัด จะตัดต้นออกมานี้เพื่อเพื่อง่ายต่อการเก็บ
อันนี้ใช้ระบบเป็นน้ำหยดน้ำอะไรใช่ไหม
อันนี้ใช้ระบบ
โอเคครับพี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไง
มินิมินิมินิสปริงเกอร์
ซิมเกอร์อ๋อ
พอดีผมก็ ที่ผู้อำนวยการอยู่ครับยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำหยดเนี่ยดูแลยากนะ
ข้อมูลตัวนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าว่างๆไงคุยกับพี่สมัครสุขใจได้ครับผม
พูดถึง การจัดการเพราะว่าน้ำหยดมันต้องเป็นทั้งแถว
ครับ
เวลาการพรวนดินอะไรใส่ปุ๋ยมัน
ครับครับ
อื
มันจะลำบาก
ม
ก็ต้องดูว่าดินถ้าความชื้นถ้าถ้าดึงได้ก็ขยับ
เอ่อพี่สมัครติด ติดเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาโทรกลับได้ไหมครับ
ตับไปนะครับ
พอดีเขาเขากำลังติดถ่ายทำถ่ายอะไรเพราะเรามีการประชุมด้วยครับ
นี่หัวลักษณะหัวออกมาเห็นไหมเพราะว่า
ได้ครับครับผม
เพราะขึ้นอยู่กับสภาพพื้นดินสภาพภูมิอากาศแล้วก็การปรุงดินนะฮะเนี่ยหัวจะขาดอยู่ในนี้ ลักษณะหัวนี่แสดงว่าการเจริญเติบโต ยังไม่ได้ฮะ
แต่ตอนนี้คืออายุเขายังไม่ถึงไงคะ
ยังไม่ถึงฮะ
อันนี้คืออายุมันยังไม่ถึง
อาจจะอาจจะยืดไปเป็นเป็นเป็นเดือนนะฮะ
อืม ครับ
ออกมา
เนี่ย
อ๋อหัวก็จะออกมาลักษณะ
ใช่
อาจจะเป็น
แบบนี้
หัวจะออกมา
อย่างนี้
นะครับ
อย่างเงี้ยจะออกมาอย่างเงี้ย
ครับ
จะออกแผ่ๆออกมาค่ะจะไม่ได้ยาว
คล้ายๆลักษณะออกมาเหมือนกับมันสำปะหลัง
คล้ายแต่
คล้ายกันแต่แต่จะไม่ไม่
ครับ
ไม่เชิง
แต่แต่วิธีการออกอ่ะคือคล้ายๆถั่วลิสง
ถั่วลิสงอืม
คล้ายๆถั่วลิสงจะขึ้นมาจะขึ้นมาข้างบน
ครับ อืมอันนี้คือถ้าถ้าออกมาปุ๊บนะครับเราก็ได้อย่างนี้เราก็ต้องมีการตัดหรือว่ายังไงครับวิธีการที่จะเอาเอาหัวเข้าไป
ก็ ก็เด็ดเด็ดเด็ดออกนี้แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คัดขนาดนะครับก็เก็บ
เด็ดออกไปเลย อืม ครับ
อันนี้กินได้เลยไหมฮะอย่างเงี้ย
ได้เลยฮะล้างน้ำกินได้เลย
ล้างน้ำ
เลยกินสดได้เลยนะฮะใช่ไหมฮะทั้งสดแล้วมีสามารถไปทำอะไรได้บ้างฮะ
ได้เลย ใช่
ทำ ส่วนใหญ่ตอนนี้รับประทานสดอะก็แพร่หลายนะแต่ถ้าแต่ถ้าเรื่องเรื่องคุณภาพเนี่ยรับประทานสดจะดี แต่วิธีการ
อืม
ไปทำเพื่อเพิ่มมูลค่าอย่างสมมติว่าหัวมันเล็กอย่างเงี้ย
ครับ
มันขายยากเนี่ยก็มีคนเข้าไปทำ
ครับ
ทำเป็นชา
อืมแปรรูป
ไปทำเป็นแคปซูลแปรรูปเป็น
ทำเป็นเป็น
ขอ
แป้ง
เป็นอย่างอื่น
แคปซูล
ขอน้ำสักหน่อยได้ไหมฮะ ล้างหัวสักหน่อย
อ่า
แต่นี่มันยังเล็กจัด
สอบถามนิดนึงนะครับอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราเอาแก่นตะวันตัวนี้ไปปลูกในพื้นที่อื่น
ล้างหัวนี่กินเลย
นะครับ
สด
ทีนี้คุณภาพ คุณภาพของหัวหรือว่าปริมาณหรือว่าลักษณะ ของผลผลิตเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับและในแต่ละพื้นที่
แต่ละพื้นที่นี่ผลผลิตนี่แตกต่างกันนะฮะแต่เรื่องคุณภาพนี่เท่าที่ทดสอบและหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เพชรบูรณ์
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ กาญจนบุรีนี่เขาเรียกว่าที่มีสารอินูลินอยู่ในอยู่ในหัวอยู่ในแป้งเขาเนี่ยจะจะใกล้เคียงจะจะใกล้เคียงจะใกล้เคียงนะครับ
ครับ อืมครับ ครับ ฮะ
เพราะเพราะเท่าที่ดูตัวเลขต่ำสุดนี่จะอยู่ที่ประมาณหกหกสิบ
ครับ
สูงสุดจะจะจะเก้าสิบขึ้นไปในมาตรฐาน
ครับ ครับอันนี้ก็คือ จุดกำเนิดของแก่นตะวันนะครับจากกระบวนการ นะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกตั้งแต่การเพาะกล้านะครับจนมาถึงกระบวนการปลูก ที่ทุกท่านได้เห็นเมื่อสักครู่นะครับจนมาถึง